สาม สอง หนึ่ง ลง ขึ้น ตั้ง
ลุเฉลิมเพิ่มพระชนมพรรษา พระยศยอยิ่งฟ้ามหาสมัย เจ็ดสิบสองพรรษามหาชัย ผองชาวไทยแซ่ซ้องข้องตานี ทะตรงงานไม่ว่างเว้นต่างไทยเทศ ทุกคามเขตแว่นแควนแดนวิถี ตรงเปี่ยมด้วยพระบุญญาบารมี พระผู้มีเกียรติยศปรากฏไกล ขออำนาจเทพไทยพระไตรรัตน์ พรพิพัฒน์ดำรงหาสงไขย สดุดีมั่นคงองค์ภูวนัย ผองชาวไทยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเสกสรรเทพหนู ผู้รักษาหัวหน้าคณะจันต้นในศาลจังหวัดยะลา ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้รักษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมศาลจังหวัดปัตตานี